คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็ก โลกสวยกับไอ้ทูวันเดอร์เนื่องจากมีคำหยาบคายมากมาย ปิดปิดไปเถอะไอสัตว์ จะดูก็ไม่ต้องดูอะถึงจะดูมันก็ดีอะไอ้แย่ดูเถอะไอสัตว์ โอ้ย action รอบสอง โอเค ทุกคนขอต้อนรับสู่ Mister Chaos อีกแล้ว ไอสัตว์แม่งไฟล์คลิปกูเสียตั้งหลายรอบ
โอ้ยเย่
เพราะฉะนั้นไปเราไปล่าไดโนเสาร์ดีกว่า
โอ้ยเย่
กูขี้เกียจพูดเฮียมากแล้วไอสัตว์เลย ล่าไดโนเสาร์
แต่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ปัญหาคือในระยะที่เราเห็นเนี่ยมันแม่ง ฮะ
แม่งคลิปคลิปแม่งดักอยู่หน้าฐาน
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ยาฟุกช่วยด้วย help me please
เปลกูปิดประตูไม่เป็น
มา หา เอิ่มช่างมัน มึงก็มาช่วยกูก่อน
มันบอกให้กู go to lab แล้วก็มองอะไรว่าไวบอร์ด
อ๋ออันไม่ต้องอันไม่ tutorial จริงๆ มันปิดไม่ได้หรอกเดี๋ยว กูค่อยสอนทำทีหลัง
แต่ปัญหาคือกูปิดประตูแลบไม่ได้
เกือบตายแล้วกูไอ้เหี้ยมัน skeleton หน้าเหี้ย
<coughs> มันดัก เปรียมทำไมกูปิดประตูไม่ได้วะ
นี่นี่เห็นนี่ไหม
ไหน
นี่เล่นเล่นเล่นตรงขอบประตูเล่นตรงขอบประตูแล้วก็กด
อ๋อต้องกดต้องกดตรงประตูนะ
ใช่ไอ้นี่กูค่อยกลับไปตั้งค่า โอ บี เอส แล้วกันนี่ โอ บี เอส กูไม่ประโยชน์ละ ตรงขอบประตูใช้ยากหน่อย
อืมไอ้เหี้ยกูกดกดประตูไม่ได้ใช่
ใช้ใช้ยากหน่อย
ช่างไอ้ช่าง
ไปลองดูข้างล่างดีกว่า
ประตูไม่ได้วะ โอเคอ่ากูเหมือนเจอเพื่อนเก่า
สเกล เอาละไอ้พวกกูต้องไปล่าไดโนเสาร์
ตายไป
เดี๋ยวนะ
ใช่แต่ตอนนี้กูไม่มีอาหารกูเลยจะตาย
มากูบิมาอีอยู่
โอ้เย่ เอ็ม อาร์ อี
เอ็ม อาร์ อี ซอรัส
สวัสดีครับผมเต้คุณไทเยอร์วันนี้ผมจะมารีวิวเอ็มอาร์อี
<laughs> อย่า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 
จากสหรัฐ
เจนเจน ตอนหนึ่งกูลดเบาไมค์กูก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันบูทมาอีก เดี๋ยวกูค่อยไปกลับไปตั้งค่า
บ้าแล้วเหรอ
กูค่อยกลับไปตั้งค่ากัน blacksmith กูหลุดไปแล้ว จริงๆพวกกูพร้อมเป็น Nether แล้วแต่ว่าของพวกกูไม่พร้อมอะนะ แล้วกูจะวิ่งทำไมวะถ้ากูมีรถมอเตอร์ไซค์
เปรมต้องดูคุณภาษาก็คือ ใช่ไหมนุษย์
แล้วกูจะวิ่งทำไมวะ
เอาผจญภัยไง
เออ เว้ยเรามีรถไว้เราจริงๆม้ามันเร็วกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าม้าอีพิกเกิดยากม้าพรามอ่ะ
ฮะกลัวชีพเหรอ
อืมใช่ลาลามันเร็วหน่อยแต่ว่าช้าไปหน่อยโอ้ไทรเซราทอปจริงด้วย
กูบอกแล้วมีไทรเซราทอปส์แถวบ้านเรา
แต่ว่ากูไม่แน่ใจว่านี่คือไทรเซราทอปตัวเหี้ยแม่งเหมือนควายเลยวะ
ฮะ
มึงมาดูดิ
ไหน
ถ้าต้องรู้จริงถ้าอยากรู้จริงกูต้อง
ไหนจ๊ะ
ไอ้ฟุกฟุกไอ้กูอยากรู้ขอ stun หน่อยได้ไหม stun อะ stun เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบล็คคิโอซอรัส
สตันอันนี้นะ
อืม
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ของใหม่เต็มเลย
stun ขอขอขอ stun หน่อย
จับเก็บมาไว้เนี่ย
ขอ stun หน่อยขอ stun หน่อย
นี่ นี่นี่คุณมีสำรอง
กูต้องเก็บอย่างไรสองตัว กูอยากรู้ว่าเฮียได้ใช้ยังไงวะ
เอ่อ เป็นจับไหม
โอ้ยดูนั่นดิ
อ๋อ ไอ้เหี้ยนาซูโตเซราทอปเพี้ยเนี่ย เปลเอาไงดี
ล้มดิวะ
เปล ไอ้เหี้ยจับนาซูโตเซราทอปกันนะ
ล้มดิวะ ล้มดิวะ ล้มดิวะ
ไม่ผิด
ล้มดิวะอ้าว
เอ้า ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูฆ่ามันเลย
ความ ความโง่เป็นเหตุ
กูฆ่าไดโนเสาร์ไม่ได้ผิด
ความความโง่เป็นเหตุสังเกตไม่ได้ไหม โอ้มันคุยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหลบมึงหลบมึงหลบ
มันคุยกู
เรียบร้อย เชี่ยไงดีวะงั้นเราจับเก็บไว้ก่อนมันจับเก็บไว้ได้ใช่ไหม
กดอินเทอร์เน็ต ได้ได้ได้เก็บไว้ได้ได้
สต็อกไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่สต็อกได้มันมันคงไม่หมดอายุตายอยู่ในตู้เย็นกูหรอก
โอเคโอเค
บ้าคือ
โอ้ยย่าตัวละครมาเพิ่มอ่ะ ตายไส้ควายโง่
ไป
โอเคเดี๋ยวเสา
เฮ้ยคุณมาสุ่มเร็วน้ำยาห้าขวดนี้ต้องออกบ้างแหละ
เฮ้ยบร
อยู่ไหนอยู่
หนักสักร้อยล้านเนี้ย
บรเข้ามากูกำลังถ่ายคลิปอยู่เว้ย เก็บไว้เก็บไว้เออ
<laughs> กูไม่สน
กูถ่ายคลิป
โดนขัด
จับไดโนเสาร์ในใน
อ้าว
Minecraft อยู่โอเคโอเค เอ่อไม่ไม่น่าเสาคออย่างนี้ตัดออกไม่ได้บรบรอยู่ในนี้
ตัดนี่ตัดทิ้ง
เออเปรมเปรมเปรมเดี๋ยวกูเปรมเปรมมึงจับมึงจับกาลิมิมัสเดี๋ยวกูไปจับไอ้บาคิโอซอรัส
แล้ว โอเคกูจะจับกะหรี่ไม่มัด
จับกะหรี่ไม่มัดสักสี่ตัว
ไม่กะหรี่ไม่มัดซัส
ทำไมต้องจับกะหรี่ใบมัด
ก็เพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์
มันชื่อกะหรี่ไม่มัด
เพราะมันเป็นไดโนเสาร์
กะหรี่ไม่มัด แบคคิโอซอรัสไอ้เหี้ย
อาจารย์พวก ดิก้าสอรัส
ของจริงของจริง
กูได้ต้องชิบหายแล้ว
มาคุณห้าขวด
กูพูดเอ็ดเวิร์ดใน YouTube YouTube จะทำร้ายร่างกายกูอ้าว
อืม
อ้ากูโดนคิปเปอร์ระเบิด
แบ็คคิวเอาให้มันสปอนเลยอ่ะ
ถ้ากูทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เปรมไอ้เปรมถ้ากูทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะนี่กันนี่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 กันนี่กันนี่กันนี่กัน
ไอ้ มันมันก็จะกลายเป็นเสียงปี๊บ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 ทั้งคลิปเลย
นี่กัน
เซนเซอร์เอ็นเวิร์ด
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไอ้เปรมมึงมึงก็เขียนบอกไปดิ <laughs> สิบแปดบวกขึ้นไป
ไอ้กูกูก็เขียนเติมตลอดนะเวลากูลงคลิปอะ
เปรม เปรมกูกูกูไปตาย
สรุปเด็กเข้ามาดูเหมือนเดิมมาแหละไอ้เหี้ย
ไม่หวังฟุกกูมาจับแทนมึงแล้ว ตัวมันก็ใหญ่ชีพหาย Fatal Error
กูกูอยากยิงมันอ่ะกูอยาก เอามันอะไรเนี่ยกูอยากเอามันเนี่ยรู้สึก
Please restart the map มึง restart รีส่ง restart เหี้ย
ไอ้นี่
คุณผมได้ซ้ำผมได้ซ้ำกับคุณละผมได้ซ้ำกับคุณละ
อะไรได้สาระ
เยอะเยอะเยอะเลยเยอะ
ไอ้ฟุกมึงไปเก็บของมึงด้วย
เฮ้ย ไอ้คุณ ร้อยร้อยห้าสิบล้านร้อยห้าสิบล้าน
กูมีของเลย
ไปนอนก่อนไปนอนก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเกิดฟุกเดี๋ยวเจ็ดเกิด
ชิโนบุ ร้อยห้าสิบล้านหรือล้านล้านห้าวะ
เสียงมันตีกันวะเนี่ย
เกม
ดัน dungeon ล็อกไอเทมเกิด
เฮ้ยคุณ
เปรมกูเจออีกัวน่า
คุณไม่ใช่ยูตะ คุณคุณไม่ใช่ยูตะ you're not ยูตะ
ไอ้ฟุกไปนอนเร็วพวกกูไอ้ตายหมดแล้ว
ผมก็
เลือกมาสักหลังหนึ่งกูเลือกหลังนี้
โอเคงั้นเราเรา เอาเชียร์ กูกะว่าจะกลับไปนอนก่อน
นอน เหตุจำเป็นเว้ยเหตุจำเป็นเว้ยนอนใกล้ๆเว้ย นี่คือเหตุจำเป็น
โอเค อ่าเช้าที่สดใส
โอเค กับไดโนเสาร์
ชิโนบุ
เอ่อตอนนี้ได้ไปโซซารัสแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคได้นาสโตได้นาสโตเซราท็อปกี่ตัว
ไอเปรมกูได้ไอเปรมกูได้ออร่าเกตเอาเว้ย
ได้ได้ตัวหนึ่งเพราะว่ามัน
โอมา
despawn โอ้นั่นนั่นฟุกฟุกแบ็คคิวซอรัส นั่นน่ะแย่มันแบ็คแบ็คคิวแบ็คคิวซอรัสแบ็คคิวซอรัส
เฮ้ยเอาอีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้สายพันธุ์ใหม่
อันนี้ยีราฟ
หางด้วนด้วย
มึงมึงไปเก็บตรงนู้นไปเก็บตรงนู้นไอเอาของหมอก่อนมัน
ยี่ ยี่ยี่โนราฟซอรัส
ยีราฟซอรัสไอ้อะคนดูกว่ามันเกิดเหี้ยขึ้นวะเสือ เรื่องสองพันเหี้ยบ้างเนี่ย
เกิดเกิดยีราฟมันซอรัสขึ้นมา
ไอไอ้นัทกูรู้ว่ามึงอยากเห็น
ยี่ราฟหนึ่งซอรัส
ไอ้นัทกูรู้ว่ามึงอยากเห็นยีราฟเว้ยเดี๋ยวกูเอายีราฟไปในโรบอก
ยีราฟพ่อมึงอะกูไม่อยากเห็นยีราฟ
กูรู้ไอ้นัทมึงอยากเห็นยีราฟอยู่ว่าตุซียีราฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยีราฟธรรมดายีราฟโนซอรัส
กูไม่อยากเห็นยีราฟกูไม่อยากเห็นยีราฟมึง
อยู่อยู่กูรู้มึงจะอยากเห็น กังฟู
อ้าว กังฟูเฉย เนี่ยคือมึง
ไอ้กังฟูไฟติ้ง
มึงจับไดโนเสาร์แค่สองสามตัวยี่มันหายไปแล้วยกฝูงเลยเหรอ
เออ
ไอ้เปรมมันจับไดโนเสาร์เย็ดตายหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยกูขี้เกียจเซ็นเซอร์ไอ้เหี้ย เฮ้ยยังไงกะรีไปวัด อย่าเพิ่งกะรีไปวัดเลยกูโดนแบน
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอตัวเอ้ยมึงจับไปกี่ตัว
กะหรี่ใบมัด โดกะหรี่ใบมัด
พ่อ
ไอ้กะหรี่
มึงจับ
พ่อพ่อ
ใบมัด
ไปกี่ตัว
ไอ้สองตัวพ่อกูไปปั๊มได้ต่อปั๊มปั๊มต่อได้มันปั๊มลูกต่อได้ แค่ต้นในใจเป็นตัวเมียแค่ต้นในใจเป็นตัวเมีย
เออ
กูจะมา
ร้อยเลย
เก็บไปเก็บไป
ไอ้เปรมกูได้ออร่าเกตเอาเวกูผิดไหม
ต่อไป เป้าหมายกูคือสไปโนซอรัสกับ
สไปโนไม่รู้
โอ้ตากูไอ้ปึ๊บ
ไอ้สไปโนไม่รู้ว่าเกิดไหน
เป้ม เป้มเป้ม
อะไรอะอะไร
เป้ม โกจิบ
มันมันติดออร่าทองไว้จะติดออร่าทองกูจะเอาอยากได้เว้ย
กดได้กดได้กดได้ชิง เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
มึง
เฮ้ย
อะไรอะไร
หลอกกู
อะไร
คุณ ดูนี่
ฮะเฮ้ย
คุณดูนี่
ดิ
รีซีโร่
ไอ้นี่ไงพวกเออเนี่ยพวกกูเข้าไอ้
เดินเจกู
biome ใหม่แล้วนี่หว่ากูกูรู้ละเนี่ย
เฮ้ยสู
obsidian กูพอไป Nether แล้วฟุกแต่ว่าพวกกูไม่พอมาดิ
เราเราจะไปจับไดโนเสาร์ในเนเธอร์
มันมีไดโนเสาร์อะไรอยู่นั่นอ่ะ
ดอกมึงจะไปจับอะไรวะมึงอันนี้มึงมึงจะไปจับอะไรอะ
ที่
อุ้ยเจออีโย
มึงจะไปจับอะไรกันเนี่ย
กูเจออีโยอีกแล้วเพื่อนกูจะขี่อีโย
เหี้ย
หยุดนะอีโย
โหดจัด
เฮีย เปรมขี่อีย่อ
ไอ้พวกกูจะแม่น
มึงไอ้เหี้ยมันคงไม่ใช่ ไอ้สายพันธุ์ใหม่หรอก
One more game One more game
พวกผมพูดถึงสัตว์สายพันธุ์ใหม่กูเคยจะอาร์มาดิโลในกรงไทรเซราทอปแล้วคิดว่ามันคือลูกไทรเซราทอป
ไอ้เฮียอ่ะมึงไอ้เฮียไปไปมึงพูดแบบนั้นกูกูกูมันยัดเข้าไปได้ไงวะ
มันตัวเล็กไง
ลูก ลูกไทรเซราทอปไอ้เหี้ย
ไอ้อามาดิโนมันตัวเล็กไงไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ได้หมายถึงว่ายัดแต่นะถ้าถ้ามันเป็นลูกครึ่งไซเทอร์ท็อปจริงๆอะ
โอ้
อ้าว
โอ้
แล้วมันยัดเข้าไปได้ไงวะ
เปรมกูตัวอะไรเดี๋ยวกูดวงว่ะเปรมมึงมากูดิ
ไอ้ไอ้
ไดโนเสาร์ไอ้สัตว์ยุคไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์อ่ะ
ไอ้ถ้าว่าเราทำมันถ้าเราทำมันไอ้ปรากฏว่ามันเป็นตัวเมียที่มันมีไข่อยู่
นิก้า มันจะเย็ดตูดเรา
มันก็จะมีดอลลาร์เลสอยู่ข้างในเว้ยเพราะกูต้องการดอลลาร์เลสเว้ย
มันเย็ดตูด มันจะเย็ดตูดมึง
มันมันไม่ใช่ไดโนเลสนะ
อ๋อ เอาไม่ใช่เหรอ ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หมูหมูเด้งหมูหมูเด้งรัดปีเหรอ
เออ เออ <laughs> จะว่างั้นก็ถูกอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์อ่ะ
เกือบตาย
We are whole round and round we go
อันนี้คือกูค้างหรือว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคไม่ได้ค้าง
มีคนกำลังเข้าเซิร์ฟมึงมา
ไดโนเสาร์ปะ
ไม่ไม่มันสแตนไปแล้ว
อ้าว
โอเคเอามันกลับบ้านพี่ กูไม่เห็นกัปตันในซ้ำเว้ยมันมีแค่เสียงก็หายไปเลย
อืม อืม make sense
ไม่ไม่ไอไอเปไม่พบไฟในดัตต้าเบส
เฮ้ยเปรมเปรม
ยีราฟ
เฮ้ยเชื่อกูอัดไหม
ไอ้กูเนี่ยกูอัดไปอยู่
เปรมแม่งโคตรเซ็กซี่เลยกูอยากได้สีเขียวสักตัวหนึ่งไอ้ยกูอยากได้สามตัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็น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 มันคือแค่บอกว่าเออช่วงแรกๆไฟเสีย
ช่วงช่วงช่วงหลังนี้นี่มันเริ่มไม่ใช่ละคำหยาบเยอะเกินไป มึงเก็บตั้งแต่กองตัวเอง
สองน็อตพอไอ้สองน็อตพอ
ของกูต้องยิงสามมาดิโอ้ไม่สามสามสามไอ้เหี้ยแม่งสาม
โอเคโอเคงั้น
ของ
ผู้ชาย
เรารีบกลับ
ว่าของมึงที่ยังสามนัดอะกู
เริ่มผู้ชายเล่นโดยไม่มี
เก็บไปเก็บไปมึงเก็บไป ได้ตั้งสามตัว
เออเก็บ
กูยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้
ค่อยค่อยไปครับ
เก็บไว้เก็บไว้เรียกเรียก
กูยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้เลยกูต้องโหลดตั้งห้า แปดสิบกว่าเมก
มันแม่งมีเสียงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์กู
กูต้องโหลดมา
ไม่ไม่
ห้าเมก
เนี่ยไอ้สวนเราอะแม่งยังไม่มีงบไอ้เหี้ยมีแค่เสียงเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เดินเสาก็หายไป เป็นกูว่าเราต้องผจญภัยไปหลังเขาเลยวะ
เอางี้เหรอ
ใช่
ไม่ไป
กูอยากได้รถใหม่อ่ะไอ้เหี้ยไอ้ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ประหยัดไอ้เหี้ยนี่มันชมเหี้ยอะไรเลยเว้ย
กูอยากไปกับมึงอ่ะกูกูอยากไปกับมึงอ่ะ
ไปคนละคันเลยเพราะมันนั่งสองคนไม่ได้จริงๆมันต้องมีรถไอ้รถ
เออ
truck แต่ว่า truck ไม่รู้ทำยังไง เนี่ย craft ได้เหรอ ไม่ดิ
แล้วรถมันเสียไงแล้วนะ
อ๋อมันต้องอัปเกรดฐานเว้ยแล้วถ้าเราอัปเกรดฐานมันต้อง ล่าไดโนเสาร์ให้ครบทั้งหมดสองหมื่นตัว คือสองหมื่นสายพันธุ์
ฮะ สองหมื่นสายพันลือ
สองหมื่นสายพัน
แล้วเดี๋ยวปัญหาคือกูจะเสกรถยังไง
อืม
โอ้
อะไรอย่างนั้นแหละ ถ้าจะไม่ผิดซีที่ที่กูเคยได้ไปแล้วถึงสี่รอบด้วยกันเพราะฉะนั้นกูจำได้ว่ามันจะมีเพลจะเอาโพสแล้วก็เหล็กเพิ่มอยู่
กูขี่รถละ เดี๋ยวกูจะเกี่ยว
กูไม่รู้กูกูต้องหาเพจจะเอาโพสก่อนถ้ากูเห็นเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ กินหรือโอ้ยเหี้ย
นะ
กูตกใจหมดเลยคุณว่าบ้างบีเอ่มไพโรแรปเตอร์
เกมกูเข้าเซิร์ฟมึงไม่ได้กูเข้าเซิร์ฟมึงไม่ได้
ทำไมรถขี่ขี่รถไอ้เหี้ย
ทำไมมันเข้าเซิร์ฟไม่ได้
ไอ้เปรมกูเข้าเซิร์ฟมึงไม่ได้
กูชอบรถอะไรเงี้ยมันมันมันเขินได้เหี้ยเจ๋งเลย
ทำไมเข้ารถไม่ได้
กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้
เออรถเป็ดน้ำรถเป็ดน้ำซอรัส
เป็ดน้ำสอนไอ้กู
เข้าเซิร์ฟไม่ได้
กูมันเข้าได้เว้ยแค่ว่าไฟล์ไฟล์มันเยอะเฉย
เฮ้ย เจลาโตซอรัส
เพราะพวกกูเพราะพวกกู
ไม่เว้ยกูโหลดมาตั้งนานแล้วมันยังเข้าไม่ได้เลย
พวกกูพวกกูโหลด map ไปแล้วว่าแต่พวกกูโหลด map กันอยู่เว้ย
มันไอ้เนี่ยแบบมันกว้างแล้วไดโนเสาร์มันก็เยอะ
พวกกูไม่กับเดินวน
ชี้ชี้ชี้กูตกเขา
พวกกูโดนโหลด map ไม่สนใจเครื่องคนอื่นละเอิมกูต้องดมกลิ่น
เชี่ยมึงอะไรจับไดโนเสาร์จากการดมกลิ่น
ไม่กูจับ structure จากการดมกลิ่น กูได้เก็บเผื่อจะเอาโพสอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ เกมเกมตัวแล้วมันไปอยู่เป็นเพื่อนกันเลย
อะไรอ่ะ
หมูเด้งซอรัส
<laughs> มึงจับมันเลย
อันนี้กูไม่รู้
มึงจับมันเลย
มาเลยแต่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์
กูไม่ต้องใช้สองนัดว่ะ มันใช้มากกว่าสองนัดอ่ะ
อยู่ไหนอะ
กูน่ะกำลังลงเดินลงไปอยู่
เรียก
กูจะตายอยู่แล้วเหี้ย
ไม่ได้กูจับ
มึงจับมันเลย มั่งสุดประตูผู้คู่แล้วไม่ออกลูกได้ด้วย
เออจะได้มันเป็นคู่
<laughs> โอ้ยแฮมสเตอร์โอ้ยทัพเทพชอบ
โอเคโอเคเราไม่ได้ตามหาแฮมสเตอร์ซอรัส
แล้วพวกกูหาทัพเทพสองนัด
อืม สายพันธุ์สายพันธุ์นั่นไป
หนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยสายพันธุ์
เจ้ามอเตอร์ไซค์มึงมึงช้างเหี้ย อ๋อได้ละ
กูไม่รู้
โอเคกูกูได้มอเตอร์ไซค์ฟรีละ
เต็มเต็ม
อะไรอะไรกูนะกูเห็นกูเห็น
มึงดูนู่น
กูเห็นแล้วเหี้ยมันคือเหี้ยน่ะ
แล้วมึงดูนู่นด้วย
เฮ้ยสเตโก
สเตโก
ไอ้เหี้ยสเตโกเชี่ยมาฮัตชิเรฮัตชิเรโจเฮา โอ้ย มันเกี่ยวกาดเกี่ยวพระราศีมันซะ
เออจับสเตโกซอรัสก่อน เผื่อได้สเตโกซอรัส
เฮ้ยกูเอสไม่ใช่วีค
ฉันอยากได้สเตโกซอรัสกลับบ้าน
ไม่ให้
ไม่ให้
แต่กูอยากได้กูเอาแต่ใจ
ไม่ให้
เอา กูไม่ให้กู
กูอยากได้กูเอาแต่ใจ
กูจะไม่ขาย
ออกมา
กูจะไม่ขายเป็นไดโนเสาร์เอาไปทำทุน
โอ้โห
ไอ้เปรม ไอ้เปรม
มืออะไรมันจะมีล็อกวูดเหรอ
ไอ้เปรม
ว่าว่าว่า
เรียบร้อยเรียกเฮลิคอปเตอร์ละ
ถ้ากูจะไม่ผิด กูดมกลิ่นมา กูเจอวัวพรามหรือหมูวะไอ้หมูพรามด้วยวะของกู <laughs> is mine เฮ้ยหมูพรามสองตัวเลย
ไดโนเสาร์ไอ้ตัวที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์มันสักอันละ
มันมันคือ mob crate nothing is kept อ๋อ
เปรมเปรมมึงเอาตัวนั้นไปยัง
พรามหมู ไอ้ฟกไอ้ฟก
เปรมฮะ
กู กูมีกล่องจับแบบนี้เลยเออเฮีย
ไหน
เฮ้ย มันมีกล่องจับแบบนี้เลยเว้ย แต่ว่าเอออ๋อไอ้เฮียมันจับอย่างนี้เลย แต่ว่ามันใช้ได้รอบเดียวอ่ะ คุ้มไหมคุ้มอยู่อ่ะ มัน
แน่เลย
ของของใช้ถูกกว่าไอ้เนี้ยถูกกว่าไอ้ capture cube อื่น เดี๋ยวดิ
ฮะเฮ้ยพืชโบราณเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่มันไข่ไอ้นั่นอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ นี่ไข่พลับเซฟเฟอร์นี่
ใช่
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนจะจำไว้จำไว้จำจำจุดไว้เดี๋ยวกูเปิดจุดก่อน
นี่ จับยังจับยังเองจับยัง
ยังยังยังเสียยังไม่จับแล้วนะกูกูขอหาฟ้าแลนด์ก่อนหาบ้านก่อน
เหี้ยไฟเดอะโฮม
ไปพร้อมเพลง เอ อาร์ จี สุดโหดปกติกูเล่นไม่กี่วันในเกมไหมครับก็ปิดคลิปแล้วเฮียคลิปนี้น่าจะนานสุดละ
Are you sure?
เราเรามาจับไดโนเสาร์ไง
maybe maybe
เออแล้วนี่กูจะปรุงยังไงอ่ะ
มันก็ต้องคาบกรงไว้แล้วมันก็เอาเสียงไปในกรงเลยเลย
เออไม่กูต้องเลือกสายพันธุ์ไหมว่าจะเอาตัวนี้ลงไปในกรงนะหรือว่าต้องเอาตัวนี้ลงไปในกรงนะกูเลือก
อ่ะเลือกเลือก ต้องเลือกต้องเลือกต้องเลือก
โอเคเปรมเจออีกแล้ว
โอ้ ไอ้ยังกูตายแล้วยะกูออกมาจากบ้านได้ไม่กี่วันทีกูตายอีกแล้ว
หิวข้าว
กูหมดแล้ว เอ็ม อาร์ อี หมดแล้วฟุก no เอ็ม อาร์ อี for you
เอองั้นเราก็ต้องเราก็ต้องหาอาหารฉุกเฉินแดกที่ไม่ใช่ เอ็ม ไอ อี
ไม่เว้ยฟุก
เปรมกูเจอละ
ฟุกไม่เว้ยเราต้องจมน้ำตายเว้ย
ฮะ
ไม่ไม่จะกินบี
ไม่จมน้ำตาย
ไม่จะกินบีน้ำตายจริงดิ
เปรมกูเจอหมีเปรมกูเจอหมีกิสลี่
ไม่อะบีกินน่าจะกินมาก่อนกูว่า
เออกูว่าไม่ใช่หมีกิสลี่กินกูละกูเจอซอมบี้กินกูแน่อันนี้ว่าเปรม
อ่ะเดี๋ยวกูจะกินหมีหมีน้ำตาลมั่งกินเลยกินลีนกินเลยไม่กูโดนมันกินกูโดนมันกิน
โอ้กูมาหลบ กูมาหลบอยู่ในบ้านชาวบ้านเนี่ย
โอเคถึงบ้านละงั้นเรากลับฐานเลยดีกว่าฟุกกลับฐานไปไปเราด้วยกันเลยดีกว่า
เออใช่เราเราได้สิ่งที่เราต้องการละ
โอเออเรอเออเรอเออเรอพ่อเออเรอพ่อเออเรอ
อืม
เกิดอะไรขึ้นกูต้อง reserve เหรอ
อย่านะ
Father error
แต่การแต่การที่มึงรีเซิร์ฟมันจะเป็นการเหมือนการสร้างเซิร์ฟใหม่
Reset ตัวคือการออกเข้าใหม่ฟุกมันยากไหนวะเหี้ย
อ้าว
กูแค่ออกเข้าใหม่เว้ย
โอเคกูน่าจะคิดผิด
มันนอนหนูฟุกมา
อืมได้กระสุนเพิ่มแล้ว
Let let go to sleep
กูนทูสลีป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวพวกนี้
กูนทูสลีป
ระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู morning กูนะเซ็นเซอร์ยาวๆกูนี่เหี้ยโอ้แซดเลย
กูดมอร์นิ่งกูดมอร์นิ่ง
คำคำนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมคำคำนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหม
กูดมอร์นิ่งเพื่อไอ้เปรมคนเดียว
ไม่รู้นะไอ้ไอ้ฟุกมาอาหารก่อนแม่ในห้องครัวขอเป็นคิดเพิ่มแล้วกันนะ
เออใช่ทำอาหารก่อน
ขอเป็นคิดเพิ่ม
M R E
แบ่งด้วยนะ
ดอทำอาหารเอ็น
ให้ฟุก
ไอ อี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> กูได้อันเดียวไอ้เหี้ยกูได้อันเดียว
อ่ามึงเอาปะเปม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 
ฮะ
เอาเฮียกูจะกินทำไมวะกูไม่ได้หิว
โอเคกูจะกินไดโนเสาร์แล้วกัน <laughs> กูไม่มีอาหารกินกูกินไดโนเสาร์ eat ไดโนเสาร์
ถ้าเราไม่มีอะไรกินก็กินไดโนเสาร์ได้เลย
อัปเกรดถ้าว่ากูจะอัปเกรดกูต้อง process ไอ้ progress to unlock คือยังไงวะเหมือนว่าต้อง craft ที่สี่อันหนึ่งนี่แหละ ดี เอ็น เอ database ไปไม่มี database เหลือแล้วในหัวตอนนี้ <laughs> ไม่เหลือ database แล้ว
อืม
สร้าง database ไหม
เดี๋ยวแล้วก็ผิด
database ในสมองไปมันไม่เหลือแล้ว
อ้าว อี เอ็น เอ insert แล้วต้องทำอะไรล่ะ
อืม อันนี้ครับครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้เดี๋ยวนะผมจะคราฟไอ้กูจะคราฟแค่นี้
อันนี้กรงกรงไดโนเสาร์มันมีกรงไดโนเสาร์มันมีแต่ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ circuit กูไม่รู้ไงพวกของของพวกนี้มันผมมาตอนไหนโอเคก็ได้มาละกูจะ
กูต้องหาเหล็กกับปูน
craft เอง What the fuck ไอ้พวกมันมีวิธี craft ด้วยเว้ยมันเขียนไว้แต่ว่าพวกกูดูได้เลยอ่ะเอ่มเอามาก่อนไอ
ไหน อ๋อ
แต่พวกกูต้องใช้ของอย่างประหยัด
มันคืออะไรวะ
พวกกูต้องใช้ของอย่างประหยัดอันนี้เพราะพวกกูยังหาของไม่ได้เยอะเลยอ่ะแต่มันนี่ไม่คลิกดีนะเว้ย
งั้นเรางั้นเราต้องเราต้องไปหาของก่อนนะเราต้องขุดแร่ขุดเหมือง
ไอ้สัตว์คลิปอีกแล้วคลิปคลิปอีกแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
มันบ้านจะได้พังกูเปิดขาออกมากูจะคีปไอ้เหี้ย
อี
creeper
เดี๋ยวไม่ใช่กูต้องไปเก็บขี้ไดโนเสาร์อีก
ไม่ใช่ขี้ไดโนเสาร์ขี้เรือเสาโหดร้ายไดโนเสาร์ใกล้ปะ
ไม่ไม่มันมันไม่กัดกูหรอก
กูแน่ใจนะไอ้เหี้ยแม่งแม่งไม่อยู่ในกูยังกดกูอยู่เลยน่ะ
แต่กูจะเก็บขี้ยังไง
พยายาม try hard try hard
I try so hard and get so far
เอ่อกู drop บัคเคียวก่อนแล้วกันนะ
เออเอาไปเอาไปคิวลงลงก่อนแล้วต่อไปก็สเตโก
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยสเตโกเฮ้ย
ต่อไปก็แรปเตอร์
ไอ้สเตโกแล้วก็ต่อไปก็พวกลูกๆของเขา
อืม ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าการเก็บขี้ไดโนเสาร์ลำบากขนาดนี้
โอเคนี่ได้ลูกละได้ลูกปลาเคียวมาละ เอาละที่เรากูก็แค่เก็บเรียนในแบ็คโอ
ฮะ เปรมกูเก็บขี้ไดโนเสาร์ไม่ได้
อ่ะ ทำไมอ่ะ
มันค้าง ขี้ไดโนเสาร์มันเหมือนเดิมเลย
มึงต้องพยายามเก็บอีกรอบเว้ยกดกดไป โอ๊ย
ฮะ
เด็กเด็กดีเด็กดีไม่ไม่ไม่มันจะกระทืบกูเฉยๆไม่อะไรหรอก กูแค่จะเอาดีเอ็นเอ
อ๋อโอเค
กูแค่จะเอาดีเอ็นเอไปใส่ใน database กู database ก็คือสมองกู
มันมีหลายสีไม่ใช่เหรอวะตอนแรกมันมีหลายสีไม่ใช่เหรอวะบาคิวเนี่ย
เอออันนี้กูกูดึงสีมันออกมา
อ๋อมึงลอกสีออกมา
<laughs> นี่กูได้ดีแล้วดีเอ็นเอกูจะฉีดเข้าไปในร่างกายตัวเองแล้วกูจะกลายเป็นบาคิโอ
เฮีย กรงมันเล็กเกินไปไหมไอ้เฮียกรงมันเล็กเกินไปไหม
<laughs> อะไรมันใช่กูดีกลงเหรอก็ถ้าดีดีได้แต่ว่าไม่รู้แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดี
ใช่
เพราะตอนกูดีกลงมันอาจจะหลุดออกไปทั้งหมดเลยอ่ะใครไม่รู้ว่า บอก
อืม
มานั่งไล่จับใหม่อยู่อ่ะกูเลยโอเคปล่อยเล็กๆอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
อืม
เพราะ
อืมได้เดี๋ยวกูค่อยจัดการมัน
กูแค่นั้นพอเว้ย กูเยอะแล้วพวกกูไม่เปิดสอนอยู่แล้วเว้ยพวกกูเปิดมาศึกษาเว้ย จับมาศึกษาเฉยๆเว้ย
เฮียรังมด
มึงเอามาทำเหี้ยอะไรอ่ะเอาไออ๋อไอ้นัท กูรู้เว้ย ว่ามึงอยากได้รังนกไอ้รังมด
กูไม่อยากได้รังมด
เฮียกูเจอรังมด
กินเยอะๆจะได้โตเต็มวัย
ไม่ต้องเอารังมดมาให้กู
กินเยอะๆจะโตเต็มวัยนะจะขี้มาเยอะๆกูจะหาของคราฟของทีมเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูเจออีกแล้ว
เจออะไรอีกอะ
บักโยโซลัส
พอเลยพอเลยอย่าเลยเหี้ยมันเยอะเกินไปละ
ใหญ่ไปเฮียกูไม่เอา
เยอะไป
เออไอเปรมเราให้อาหารกินเนื้อยังวะ
กูให้ไปแล้วนะเว้ยหรือว่ามึงกดให้อาหารอีกรอบก็ได้
เราเราควรจับช้างเข้าไปในกรงไหม
ไม่รู้ดิแต่ว่าที่รู้กูวางตัวนี้เสร็จกูน่าจะปิดคลิปและกูว่าเล่นหลังไม่ต่อยาวๆเลยแหละ
อ้าวเสียงหลุดรอด
เอาชิบหายแล้วกูไม่ตัดอ่ะ <laughs> ช็อตนี้กูไม่ตัดอ่ะ กูไม่
<laughs>
กูไม่ตัดอ่ะแบบท่าแท้กูจริงมาแล้วเว้ยเป็นคนเล่นหลังไมค์ไงเล่นหลังไมค์มาตลอดเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกหลังไม่
ไอ้เหี้ยหลังหลังไมค์หลังไมค์มันจะมีมันจะบางทีมันอาจจะมีกูโผล่มาด้วยเว้ยแค่นานๆที
เพราะหลังไมค์หลังไมค์มันมีครบเว้ย
เดี๋ยวน็อตกูน น็อตกูนในคลิป
แล้วกูในคลิปไอ้เหี้ย
ว้าว ทำไมกูต้องกูในคลิปกูไม่เข้าใจ
คอนเทนต์
คอนเทนต์พ่อไงเหี้ย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะกูลืมไปว่าคลิปเหี้ยนี่มันไม่เหมาะกับเด็กโลกสวยเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์อายุต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีนี่หว่า
อืมใช่
อ้าว เปรมแต่กูยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
มันเหมาะกับเด็กอายุหนึ่งขวบ
กูว่ากูเจอทำเลที่เหมาะกับการทำสวนว่ะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวกูทำให้
ต่อไปสไตโกใช่ไหม
มึงแค่สั่งมา
น็อตฟังนะพวกกูยังจนอยู่
สั่งมากับค่าจ้างเล็กน้อย
พวกพวกกูยังจนอยู่น็อตพวกกูยังหาพวกกูยังหาไอ้ข้าวไม่ได้ต้องให้เบื้องบนส่งมาให้แดก
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าคนอื่นสั่งอะเอาค่าจ้างมาแต่ถ้าไอ้เปรมสั่งกูต้องทำเว้ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้า
เพราะในบาร์ครับกูได้ขายวิญญาณขายวิญญาณให้มึงไปแล้วเว้ย
อืม
นอกจากโอจิซังเข้าเข้ามาในเซิร์ฟอันนะเข้ามาในเซิร์ฟปุ๊บก็ตายเลยอะ
อ๋อ
ว่ามึงตายแน่ไอ้เหี้ย
ให้อาหารก่อน แล้วก็กูกดบีท
เนี่ยถ้าเท่าเท่ายีซันเข้ามาไอ้เหี้ยพวกมึงมึงไม่เหลือสักตัว
เฮ้ยไม่โอจิซันพิมพ์พิมพ์มาเข้ากับเปรมใครชนะครับผม
มึงอย่าท้านะไอ้เหี้ย
กูเจอโซนหนาวว่ะ
มึงระวังนะไอ้โซนหนาแม่งแดนเสาเออไอ้ถ้าว่าเจอไพโลแรปเตอร์กูฝากเก็บมาด้วย
เฮ้ย กูเจอตัวใหม่ว่ะ
มันคืออะไรมันเก็บมาด้วย
สติ๊กกี้โมร็อก
โอ้ยเก็บมาด้วยดิ
อย่าท้านะ ไอ้เปรมเปรมอย่าท้านะโอจิซันอยู่กับกูนะตอนเนี้ย
โอ้ โอจีซันอยู่ในสายแล้ว <laughs>
อืมถ้ามันยิงแบบแนวตรงกูก็ต้องอยู่ใกล้ไดโนเสาร์
จริงๆเออมึงต้องคำนวณองศาเว้ยฟุกมึงใช้เทคนิคคณิตศาสตร์ที่มึงเรียนมาเว้ยในการคำนวณองศาเว้ย
ใช่แต่กูต้องอยู่ใกล้สติ๊กกี้โมร็อกให้ได้ก่อน
กูไม่รู้อย่างนั้น
เรียบร้อย
กูต้องเก็บข้อมูลลง database ถึงกูจะรู้ชื่อไดโนเสาร์เว้ยแบบเฮียชื่ออะไรวะใส่ลง database ปุ๊บอ๋อตอนนี้ชื่อสติ๊กกี้โนมอสรัส สติ๊กกี้ฟิงเกอร์
ชิบหายแล้วเป็นกูกำลังจะโดนสติ๊กกี้โมร็อกขวิดตายคือไอ้เหี้ยกูกำลังจะโดนมันขวิดตายเหี้ยช่วยด้วย
มึงมึงสแปมเลยเว้ยมึงมึงถอยแล้วก็สแปมเลยเว้ยถ้ามาสนุกกว่านี้นะ database เรียบร้อย
กูเจอคอมซอกนาทัศน์
คอมซอกดาทัศ
กูเจอใหม่หมดเลยเป็น
ไบโอใหม่โตใหม่หมดเลยดิ อืมตายโดยคอมซอกดาทัศ
เออ
<laughs> ดี
แล้วกูก็ตายเลยคอมซอกนาทัศน์
เฟเตอร์เออร์เรอร์พ่อมึงตะ
ไอ้เหี้ยกูโดนแดกโชว์ไปเหี้ยมันนี่กูกูอยู่แบบ กูกูเข้าไปในดงของมันนะแล้วมันก็แดกกูอ่ะ
<laughs> งั้นก็กูขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ และบอกว่าไฟล์กูจะไม่เสียอีกนะไอ้เหี้ยัดแม่